สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะอ่ามาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะงวดประจำวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ สำหรับชุดสองตัวบนล่างนะคะ พี่น้องจ๋าแอดก็จะจับสามตัวให้ด้วยเนาะในตารางนะคะ อ่าก่อนไปรับชมนะคะ เราจะมาดูผลสรุปอีกรอบนึงเนาะอ่าซึ่งแอดก็ได้สรุปไปแล้วนะคะรอบนึง วันนี้ก็มาพร้อมตัวใหม่ด้วยเนาะ อ่าก่อนอื่นแอดก็ต้องฝากนิดนึงนะคะ สำหรับเพจที่เอาของแอดไปลงแบบนี้นะคะ เจอหลายรอบแล้วนะคะ มี เอฟ ซี ส่งมาให้ด้วยเนาะอันนี้ของวันที่เจ็ด ก็เข้า สี่ศูนย์ห้าแปด ดูของวันที่เจ็ดนะคะ ที่เพิ่งเอาไปสดๆเลยนะคะ อันนี้ของวันที่เจ็ด เหมือนกันไหมคะ ลายมือเหมือนกันไหมคะ อันเดียวกันไหมคะพี่น้องจ๋าดู อ่าเอาไปลงก็ขออนุญาตด้วยนะคะ เอาไปลงแล้วไปใส่เฟซตัวเอง ใส่ไลน์ตัวเองด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าอย่าหาทำนะคะ อ่า ถ้ามารอแคปของวันที่เก้า ก็ติดต่อกลับด้วยนะคะ ทั้งแชททั้งอะไรไม่มีอ่านเลยนะคะ พอเจาะลึกๆเข้าไปแล้วนะคะ จะเป็นกลุ่ม แบบนี้นะคะ เว็บนี้นะคะ ฝากด้วยนะคะ ถ้ามารอแคปของวันที่เก้านะคะ ถ้าจะเอาไปมาเอาลงก็ติดต่อด้วยนะคะ เพราะว่า ไอ ดี ไลน์ ลงไว้ที่ชุมชนด้วย แล้ววันนี้จะเขียนไว้ให้นะคะ ถ้าอยากได้ไปลงเพจตัวเองก็ติดต่อมาด้วยนะคะ ไม่ใช่มาเอาแบบนี้ไปลงเองเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ถ้ามารอดูอยู่ก็ ทักมาได้นะคะ พี่น้องจ๋า เอาไปลงหลายรอบแล้วนะคะ ทั้งที่เห็นและไม่เห็น เอฟ ซี ส่งมาให้อ่าแอดดูอีกนะคะ คันเจ้าสีลอกเจ้ากะลอก อ่ามาดูกันต่อนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูผลของ อ่าวันที่เจ็ดก่อนเนาะวันที่เจ็ดเดี๋ยวค่อยไปดูของวันที่เก้านะคะ อ่าผลที่ออกหกตัวก็คือเจ็ดห้า สี่เก้าหนึ่งสองนะคะ อ่าเจ็ดตารางแอดมานะคะเจ็ดมาเนาะ สำหรับห้านะคะห้ามานะคะ สี่นะคะสี่แอดก็มานะคะ เก้า เก้าเป็นตัวเด่นอยู่ตรงกลางเนาะอ่าเก้าก็มา หนึ่งแอดมานะคะหนึ่งแอดมาอ่ะสองไม่มาเนาะ ในตารางรอบนี้ไม่แตกนะคะขาดเฉพาะสองตัวเดียวนะคะพี่น้องจ๋า อ่ามาดูตัวเจาะกันเนาะว่าเข้ากี่คู่นะคะ แอดสรุปทั้งหกตัวห้าตัวแล้วก็สี่ตัวนะคะสามตัวบนเราเหมือนกันเนาะอ่าเพราะว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะ แอดก็ต้องสรุปหมดเนาะ ส่วนล่างของหกตัวก็คือเจ็ดห้า เจ็ดห้าเข้าตรงๆนะคะ ส่วนล่างของห้าตัวก็คือห้าสี่ ห้าสี่เข้าตรงๆตัวที่เน้นด้วยเนาะ แล้วก็ล่างของสี่ตัว เข้าที่ตัวกลับตัวที่เน้นให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า อ่า ส่วนสามตัวบนนะคะ เก้าหนึ่งสองแอดหลุดไปนะคะสามตัวบนแอดพลาดเนาะแต่ว่าล่างทั้งหกตัวห้าตัวแล้วก็สี่ตัวมาหมดนะคะพี่น้องจ๋า ตารางเสียดายเนาะพลาดแค่สองตัวเดียวก็แตกหกตัวอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะยังไงเราก็มาตามต่อกันของวันที่เก้าเนาะ สำหรับแนวทางอ่าหวยลาวพัฒนานะคะ อ่าถ้ารอแคปอยู่ก็ อยากจะคุยด้วยหรือว่าอยากจะเคลียร์ก็ ทักไลน์มานะคะ สำหรับเพจที่เอาไปลงนะคะพี่น้องจ๋า อ่าก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่าเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่า จะมาตัวไหนออกตัวไหนเนาะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็ อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋าอ่าถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ อันนี้ก็ตั้งแต่เดือนนี้มาแอดเข้าติดติดกันเลยนะคะพี่น้องจ๋าอ่าแอดสถิติที่แอดเขียนไว้วันรอบที่แล้วก็ไม่ได้เขียนเนาะรีบมาลงให้นะคะเดี๋ยวจะลงทีหลังนะคะ อ่าจะได้ดูย้อนหลังกันด้วยเนาะ ว่าเข้ากี่งวดหลุดกี่งวดนะคะ แอดเขียนไว้ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า มีอ่าไม่หลังจากที่ไม่ได้เขียนหลายเดือนเนาะพี่น้องจ๋าเพิ่งมาเขียน วันที่เจ็ดยังไม่ได้ลงเดี๋ยวแอดจะลง จะลงทีหลังนะคะ แอดจะมีทั้งสามสูตรนะคะพี่น้องจ๋าสูตรเม็ดเดียว ชุดสองตัวบนล่างแล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายนะคะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะแต่ละท่านก็ชอบต่างสูตรกันออกไปนะคะอาจจะหลายสูตรเนาะแต่ว่าตัวเลขเหมือนกันนะคะ ก็จะมีคัดเป็นทอดๆนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสำหรับอ่าสำหรับชุดนี้นะคะมาดูตารางกำลังวันกันนะคะ ตารางกำลังวันนะคะก็จะมีสี่ ห้า หก หนึ่ง เก้า แปด แล้วก็สามนะคะ พี่น้องจะให้เจ็ดตัวเนาะ อ่าสำหรับตัวที่แอดจับคู่มานะคะ จับคู่ให้ก็จะมี หนึ่งเก้า อย่าลืมนะคะเก้ากับหกตัวเดียวกัน อย่าลืมกลับหัวเนาะ เดี๋ยวแอดจะเขียนไว้ให้นะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้น หนึ่งเก้า กลับหัวเป็นหนึ่งหก อ่า เก้าห้าห้าเก้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋า เก้าสาม เก้าแปด ห้าหก ส่วนใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ สามสี่ ห้าสาม ห้าแปด อ่า มาดูชุดกันเนาะ สำหรับชุดกันนะคะ สองหก อันนี้แอดชอบนะคะ ก็ใส่ไปด้วยเนาะ อย่าลืมเด้อ เป็นสองเก้าด้วยเด้อพี่น้องจ๋า หนึ่งแปด เก้าหก สองห้า แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้เด้อ เดี๋ยวรอแอดทำเสร็จก่อนก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวรอแอดก่อน ส่วนกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ล กันเบิ้ล กันเบิ้ลก็จะมีสามสาม เก้าเก้า นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เน้นกันเนาะ สำหรับตัวที่แอดชอบนะคะ อ่า ชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเด้อพี่น้องจ๋า อ่า ส่วนตัวที่แอดชอบเนาะก็คือ อ่า หนึ่งเก้า นะคะ ก็กลับหัวเป็นหนึ่งหกด้วยนะคะ ถ้าชอบเนาะ อ่า ถ้าไม่ชอบก็เลือกดูตัวอื่นเด้อพี่น้องจ๋า เก้าแปด นะคะ ห้าหก นะคะ สามสี่ ห้าสาม อ่า มาดูชุดกันเนาะ สำหรับชุดกันนะคะ ก็คือ สองหก สองเก้า ด้วยนะคะ หนึ่งแปดนะคะพี่น้องจ๋าแล้วก็เก้าเจ็ดเนาะ อ่ะถ้าชื่นชอบเหมือนกันก็ จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าตัวเลขอาจจะหลายตัวนะคะพี่น้องจ๋าไม่ต้องตามทุกตัวนะคะเลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับนะคะ อ่านำไปพิจารณาดูก่อนนะคะ อ่าสำหรับตัวที่แอด ให้สามตัวเนาะแอดจะขีดไว้ให้เหมือนเดิมนะคะพี่น้องจ๋า มาแนวตั้งแบบนี้เลยนะคะ อ่าสี่ห้าหกเนาะ แล้วก็ หนึ่งเก้าแปดนะคะ สามตัวที่แอดเลือกไว้ให้สองคู่นะ อ่ะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงเนาะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ